แก้มมานี่แล้ว
ใจ
หนูจะฉีดขึ้นข้างบนสิ แกมานี่แล้วไม่เอา หนูเล่นราคาลูก พาดูไก่ไหม พาให้อาหารไก่แล้ว พี่ไอ้ก็เล่นอะไรจังครับโอ้ยไก่มาแล้วไก่มาแล้วไก่มาแล้ว
ไม่โดน
นั่นไงนั่นไง ทำไมแกล้งไก่ล่ะลูก
ตั้งใจให้ กลุ่ม
ไอ้นี่ชอบเกเรนะเนี่ย แกไม่เอาลูกไม่เอา ไปดูไก่เร็วดูไก่
ฝนตกแถวนี้ฝนตก
ไก่อยู่ไหนไก่อยู่ไหน เร็ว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 ดูไก่ดูไก่ ไปเร็ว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  หนูไปดูไก่แล้ว ไก่ไปอยู่ไหนไก่ไปอยู่ไหนโอ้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  ติดแล้วติดติด ไปดูไก่แล้วดูไก่แล้วค่ะ ไก่อยู่ไหนคะ โอ้ โอ้ไก่เยอะแยะเลย <laughs> ไก่โดนขัง ไก่โดนขัง ไก่โดนขังค่ะ ไก่มีกี่ตัวคะ โอ้
ตาย
ไก่บ้านปู่มีเยอะแยะจังเลย โอ้ ไก่บ้านปู่มีไก่น้อยไก่น้อย มีไก่น้อยด้วย ไก่น้อยเต็มเลยค่ะ ไหน เอาหนูไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวหนูอยู่นี่เหรอ โอ้ยไก่ โอ้ยไก่มันมาใกล้หนูเนี่ยสงสัยมันหิวแล้วแหละ ไก่มันหิวแล้วค่ะ ไหน ไก่มันหิวแล้ว ไก่มันหิวข้าว หนูไม่เอาข้าวให้มันกินอ่ะ หนูข้าวให้มันกินไหมลูก โอ้ยสงสัยมันกินหิวแล้วแหละ
ใจ
ไก่ค่ะไก่
กบ
โอ้ไก่น้อยไก่น้อยหิวข้าวไหมเนี่ย
เก้า
ไก่น้อยไก่น้อยไก่น้อย ไหน โอ้ ไก่น้อยมันหิวข้าวไหมคะ ไก่น้อยมันหิวข้าวไหมคะ <laughs> ไก่ไก่ค่ะไก่